สำหรับวันนี้มาดูข่าวดีเป็นการให้สินเชื่อเงินด่วน ร้านค้าออนไลน์ที่ขายของบน Shopee ผ่อนสบายดอกเบี้ยเพียงหมื่นละบาท 16 สตางค์เท่านั้น แถมผ่อนได้นานสูงสุดถึง 60 เดือน จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยล่าสุดสินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan เพื่อผู้ขาย Shopee ที่เป็นลูกค้า KPLUS โดยผู้ขาย Shopee ใหม่ก็สามารถสมัครได้ ไม่ต้องมียอดขายขั้นต่ำ ผูกบัญชีธนาคารรับเงินที่ไหนก็สามารถสมัครได้ สมัครปั๊บรู้ผลภายใน 3 วันทำการ อัตราดอกเบี้ยต่ำ ไม่ต้องยื่นเอกสาร ไม่ต้องใช้หลักประกัน และมีวงเงินสูงสุดถึง 1 ล้านบาท ซึ่งจะแจ้งผลพิจารณาเบื้องต้นผ่านแอปพลิเคชัน KPLUS ใน 3 วันทำการ โดยธนาคารขอสงวนสิทธิ์ แจ้งผลเฉพาะผู้ที่ผ่านการพิจารณาเบื้องต้นเท่านั้น ซึ่งวันนี้เรามาดูกันว่าทำไมผู้ขาย Shopee ต้องขอสินเชื่อ Xpress Loan กับ Kbank จุดเด่นแรกก็คือวงเงินกู้ สินเชื่อออนไลน์ผ่าน Shopee นั้น ให้วงเงินตั้งแต่ 10,000 บาท สูงสุดถึง 1 ล้านบาท ถัดมาอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพียง 7.5% ถึง 18% ต่อปีเท่านั้น ที่สำคัญไม่ใช้เอกสารยื่นกู้ และไม่ต้องใช้หลักประกัน โดยวงเงินกู้นั้นจะขึ้นอยู่กับผู้ให้กู้ และเงื่อนไขการพิจารณาให้สินเชื่อสำหรับแต่ละบุคคล โดยวงเงินกู้ขึ้นอยู่กับผู้ให้กู้ และเงื่อนไขการพิจารณาให้สินเชื่อสำหรับแต่ละบุคคล ซึ่งอาจมีการเรียกเก็บเอกสารหรือหลักประกันในการยื่นกู้ ซึ่งจะแตกต่างกันแต่ละธนาคาร ซึ่งข้อมูลนี้จัดทำโดย Shopee ณ วันที่ 1 กันยายน ปี 2563 โดยเป็นการสำรวจและรวบรวมอัตราดอกเบี้ย วงเงินกู้ เอกสารยื่นกู้ และหลักประกันสินเชื่อธุรกิจออนไลน์ และสินเชื่อส่วนบุคคลอื่นๆ จากธนาคารพาณิชย์ต่างๆ อย่างไรก็ตาม ผู้ขายสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากธนาคารพาณิชย์ที่ให้สินเชื่อ โดยอัตราดอกเบี้ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามที่ธนาคารพาณิชย์กำหนด โดยขั้นตอนการขอสินเชื่อนั้นมีเพียง 4 ขั้นตอนง่ายๆ คือ 1 ลงทะเบียน 1 นาทีผ่านแอป Shopee 2 คือธนาคารดำเนินการพิจารณาภายใน 3 วันทำการ 3 คือแจ้งผลการพิจารณาเบื้องต้นผ่านแอปพลิเคชัน KPLUS 4 กดสมัครและรับเงินกู้ภายใน 1 นาทีหลังอนุมัติ โดยสามารถสมัครสินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan ได้ โดยผู้สมัครนั้นต้องเป็นผู้ขายใน Shopee และเป็นลูกค้าของ KPLUS ซึ่งเงื่อนไขเพิ่มเติมคืออัตราดอกเบี้ยขั้นต่ำเป็น MRR บวก 0.53% และสูงสุดไม่เกิน MRR บวก 12.03% ต่อปี ซึ่งปัจจุบันเท่ากับ 7.5% ถึง 18% ต่อปี ค่าอากรสแตมป์ 0.05% ของวงเงินสินเชื่อที่ได้รับการอนุมัติ สูงสุดไม่เกิน 10,000 บาท ค่าธรรมเนียมจัดการให้กู้ 1.5% ของวงเงินสินเชื่อที่ได้รับอนุมัติ ผ่อนชำระได้นานสูงสุด 60 เดือน แจ้งผลการพิจารณาเบื้องต้นผ่านการแจ้งเตือน Notification บนแอปพลิเคชัน KPLUS และเกณฑ์การอนุมัติสินเชื่อบริการและเงื่อนไขอื่น ๆ ให้เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด โดยท่านที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ K Contact Center เบอร์โทรศัพท์ 02 888 8888 เบอร์ต่อ 814 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ